สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซบนัวกับครัวบ้าน Tik เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Tik จะพาทุกคนมาทำเมนูปลานิลนึ่งกินด้วยกันค่ะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันกับ Tik ได้เลยค่ะ Hello everyone, today I would like to present how to cook steamed tilapia. Let's cooking together. เรามาเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ ก็จะมีปลานิล ผักไว้สำหรับนึ่งก็จะมีแครอท บวบงู กะหล่ำ และผักกวางตุ้งค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วก็จะมีหอมแดง กระเทียม มะเขือเทศ และพริกค่ะ ก่อนอื่น Tik ก็จะนำปลานิลมาทำความสะอาดด้วยเกลือ โดยนำเกลือมาขัดถูเมือกและเลือดของปลาออกให้หมด เพื่อให้ปลามีกลิ่นคาวเหลือน้อยที่สุด หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสัก สองสาม รอบแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น Tik ก็จะนำปลามาบั้ง เพื่อให้ปลาสุกง่ายขึ้นเวลานำไปนึ่งค่ะ เมื่อบั้งปลาเสร็จแล้ว Tik ก็จะนำเกลือมาโรย เพื่อหมักปลาไว้ประมาณ สามสิบ นาทีให้ปลามีรสชาติไม่จืดจนเกินไปค่ะ ระหว่างนี้ Tik ก็จะไปเตรียมตั้งน้ำสำหรับนึ่งปลาค่ะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้ว Tik ก็นำปลาและผักชนิดต่างๆที่เตรียมไว้ลงไปนึ่ง หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วเรามาดูหลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปด้วยกันค่ะ และนี่คือผลงานหลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไป น่ากินไหมคะทุกคน เมื่อนึ่งปลาเสร็จแล้ว Tik ก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วไว้กินคู่กันค่ะ โดยนำพริก หอมกระเทียมและมะเขือเทศมาคั่วในกระทะ หลังจากนั้นก็นำไปตำค่ะ เริ่มจากการตำพริกก่อน แล้วก็ตามด้วยหอมแดงกระเทียม และใส่มะเขือเทศลงไปตามอันดับสุดท้ายค่ะ Tik ก็จะตำทุกอย่างให้พอหยาบๆนะคะ ไม่ให้ละเอียดมาก แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า และผงชูรสค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ ไว้กินคู่กับปลานึ่งของเราค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูปลานิลนึ่ง เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเมนูแบบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นปลาชนิดอื่น หรือผักชนิดอื่นที่ชอบรับประทานก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.